จังหวัดสตูลเชิญมาเลเซีย เยือนกระชับความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนข้อมูลความมั่นคง และความร่วมมือ ประเทศไทยยังคงเดินหน้าสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอันดามัน โดยล่าสุด นาวาเอกแสนไทย บัวเนียม รองผู้อำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จังหวัดสตูล หรือศรชล ได้เชิญพลเรือจัตวารมหลี บินมุตตาฟา ผู้บัญชาการหน่วยยามฝั่งมาเลเซียเขตรัฐเคดาและเปอร์ลิส พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากตำรวจน้ำ กรมประมง ศุลกากร ตรวจคนเข้าเมืองมาเลเซีย และหลายหน่วยความมั่นคง เดินทางเยือนจังหวัดสตูลเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นได้มีการร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอล นัดกระชับมิตร และร่วมรับประทานอาหารค่ำ การพบปะในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ทางทะเล ผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคง การบริหารจัดการชายแดน และความร่วมมือในการแก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมาย ในขณะเดียวกันก็มีการจัดกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ เพื่อสะท้อนถึงมิตรภาพ และความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่การริเริ่มครั้งนี้ของไทยสะท้อนถึงเจตนารมณ์ที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ควบคู่กับการสร้างสภาพแวดล้อมแห่งมิตรภาพ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ระหว่างไทย มาเลเซีย อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวส์ทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญของจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวส์รายงาน